ทาง
ครับ
มีการส่งข้อความมาข่มขู่แล้วก็เสนอเงินแล้วก็
ใครข่มขู่
พยายามติดต่อมาแต่ว่าหนูไม่กล้ารับสาย
ใครข่มขู่ฮะ
ใครข่มขู่
เบอร์ไม่ทราบเลยค่ะ
แล้วเสนอเงินยังไง คู่ว่าจะให้เงินเหรอหรือคู่จะทำร้าย
เออ ใช่ค่ะตามข้อความ
ตามข้อความที่ส่งให้
พูดเลยเอาที่จำได้
พูดได้เลยพูดได้เลย
ค่ะ มีการเสนอเงิน
เท่าไหร่
คือให้เป็น2 เท่าฝั่งนั้นให้เท่าไหร่ผมให้เป็น2 เท่า
นี่นี่นะ
อ๋อ
หลังจากมีคำพิพากษาแล้วนะครับตรงนี้ข้อความเนี่ยครับ
เอางี้เดี๋ยวเราพักก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรื่องนี้มันเริ่มอันนี้เริ่มเข้าเรื่องเข้าราวแล้ว เริ่มเข้าเรื่องเข้าราวได้แล้ว
ต้องช่วยกันตบ
เนี่ยนะฮะเริ่มตั้งตัวได้แล้วพักสักครู่เดี๋ยวกลับมามันยังไม่จบแค่นี้นะฮะสิ่งที่คุณพูดกันมาเนี่ยที่บอกว่าทั้งเขาไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเขานู่นเนี่ย ล่าสุด
มีคลิป
เขามีคลิปเลยว่าทางเจ้าพินัยกรรมเจ้ามรดกก็คือคุณวีนาเขาพูดกับปากเขาเองเลยว่า
ที่โรงพยาบาล
ทรัพย์สมบัติหรือแม้กระทั่งฝั่งบ้านเนี่ยขอให้ผัวกับทางฝั่งของคุณหนูหลิ่งเป็นคนดูแล พักสักครู่เดี๋ยวกลับมา